สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับน้องนุ่นกับพี่แป้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยซัมซุงนะคะก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะคะ มาสดๆร้อนๆเลยนั่นก็เป็นตัวของ Samsung Galaxy Note 20 นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะน้องนุ่นกับพี่แป้งเนี่ยจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาดู 20 เรื่องที่ควรรู้ก่อนที่ท่านผู้ชมจะตัดสินใจซื้อตัวของ Note 20 Series ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีเรื่องอะไรบ้างค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องแรกนะคะของ Samsung Galaxy Note 20 Series นะคะเขาจะออกมาทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันค่ะ อย่างที่ในมือแป้งนะคะ ก็จะเป็นตัว Samsung Galaxy Note 20 ค่ะ แล้วก็ในมือน้องนุ่นนะคะ ก็จะเป็นตัว Samsung Galaxy Note 20 Ultra นั่นเองค่ะ ทั้ง 2 ตัวนี้นะคะจะมีการรองรับทั้ง 2 ระบบนะคะ ก็คือ 1 ก็คือจะเป็นตัว LTE ค่ะ อย่างที่ 2 นะคะก็จะเป็นตัวของสัญญาณ 5G นั่นเองค่ะค่ะเรื่องที่ 2 นี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของตัวดีไซน์นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัว Samsung Galaxy Note 20 นี้นะคะ ตัวข้างหน้านะคะ ตัวกระจกหน้าค่ะจะเป็น Gorilla Glass 5 ค่ะ ในส่วนของตัวข้างหลังนะคะ ถ้าเป็นตัวบริเวณกล้องเนี่ยจะเป็น Gorilla Glass 3 ค่ะ แล้วก็ตัวพื้นสัมผัสข้างหลังนี้นะคะ แบบนี้จะเป็นตัวพลาสติกนั่นเองค่ะ และก็เขาจะแตกต่างกับตัวของ Note 20 Ultra ที่น้องนุ่นถืออยู่นะคะ ถ้าเป็นตัวข้างหลังของ Note 20 Ultra เนี่ยจะเป็น Gorilla Glass 7 ทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ ในส่วนของตัวกล้องนะคะ จะเป็น Gorilla Glass 6 ค่ะ ทั้งตัวของตัว Note 20 นะคะ แล้วก็ Note 20 Ultra นะคะ จะมีความถ้าเป็นพื้นหลังนะคะ จะมีความด้านนะคะ แล้วก็มันเงานิดนึงนะคะ แต่ว่าเวลาที่จับไปนะคะ ทั้ง 2 ตัวนะคะ จะไม่เกิดรอยลายนิ้วมือนะคะ จากที่ด้านหลังเลยค่ะค่ะ ต่อด้วยเรื่องของความบางของตัวเครื่องนะคะ ในส่วนของตัว Note 20 นี้นะคะ ความบางเขานะคะจะอยู่ที่ 8.3 นั่นเองค่ะ ส่วนของตัว Note 20 Ultra นะคะ จะความบางอยู่ที่ 8.1 ค่ะ สังเกตใช่ไหมคะว่าทำไมตัว Note 20 ของ Ultra เนี่ยจะมีความบางที่น้อยกว่าตัว Note 20 ธรรมดานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าจอลักษณะแบบโค้งนั่นเองค่ะทำให้ตัวบางของตัวเครื่องนะคะ บางกว่านั่นเองค่ะ ในส่วนของตัว Note 20 ธรรมดานี้นะคะ หน้าจอเขานะคะจะไม่ใช่จอโค้งค่ะ แต่ของเขานะคะจะมีน้ำหนักนะคะ ที่เบากว่าตัว Note 20 Ultra นั่นเองค่ะ น้ำหนักของเขานะคะจะอยู่ที่ 198 กรัมค่ะ ในส่วนของตัว Note 20 Ultra นะคะ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 214 กรัมนั่นเองค่ะค่ะสำหรับเรื่องที่ 3 นี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของตัวหน้าจอนั่นเองค่ะสำหรับตัว Note 20 นะคะ แล้วก็ตัว Note 20 Ultra นี่นะคะ ขนาดหน้าจอนะคะ แทบจะไม่มีความแตกต่างกันเลยค่ะ ถ้าดูด้วยตาเปล่าแบบนี้นะคะ แต่ว่าของตัว Note 20 นะคะ จะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.7 ค่ะ แล้วก็ Note 20 Ultra นะคะ ขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.9 นั่นเองค่ะ แล้วก็ในความละเอียดของหน้าจอนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันค่ะ ของ Note 20 นะคะ เขาจะเป็นขนาดหน้าจอแบบ Full HD Plus ค่ะ แล้วก็ตัว Note 20 Ultra นี้นะคะ เขาจะเป็น WQHD ค่ะ ที่4นี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการแสดงผลของตัวหน้าจอนะคะ ซึ่งของตัว Note 20 นะคะ จะเป็นการแสดงผลแบบ Super AMOLED Plus ค่ะ แล้วก็ตัว Note 20 Ultra นี้นะคะ ก็จะเป็นการแสดงผลแบบ Dynamic AMOLED 2X ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะมีการพัฒนานะคะจากตัวเดิมนะคะ ในเรื่องของตัวความสว่างค่ะ เวลาที่เราใช้กลางแจ้งนะคะ อย่างของตัว Note 20 เนี่ย ก็จะมีการพัฒนานะคะ เพิ่มความสว่างสูงสุดนะคะ อยู่ที่ 1,050 นิตนะคะ แล้วก็ของตัว Note 20 Ultra นะคะ จะทำความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 1,500 นิตค่ะ ค่ะ ในส่วนของตัวหน้าจอของ Note 20 Ultra นี้นะคะ จะมีความพิเศษขึ้นมานิดนึงนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็สามารถใช้หน้าจอนะคะ refresh rate 120 Hz นะคะ ในขณะที่ความละเอียดหน้าจอนะคะ จะอยู่ที่ WQHD Plus นั่นเองค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ จะต้องรอนะคะ การอัปเดตซอฟต์แวร์นะคะ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ตอนนี้นะคะยังคงใช้ได้อยู่ที่เป็น Full HD Plus นั่นเองค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีความจำเป็นจะต้องใช้นะคะ มือถือในตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็กังวลเรื่องของตัวแสงสีฟ้านะคะ ทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Note 20 นะคะ หรือว่า Note 20 Ultra นี้นะคะ จะมีการปรับลดแสงสีฟ้านะคะ จากตัวเดิมนะคะ อยู่ที่ 13% ค่ะ
ค่ะ ส่วนเรื่องที่ 5 นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับตัวของ Samsung Galaxy Note นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของ S Pen นั่นเอง ซึ่งถ้าเป็น Note 20 นะคะ แล้วก็ Note 20 Ultra เนี่ย เขาจะมีการวางตำแหน่งของปากกานะคะ เป็นตำแหน่งใหม่ค่ะ จะมาอยู่ที่ด้านซ้ายมือแทนนะคะ ถ้าเป็นพวก Note 10 อะไรอย่างนี้จะอยู่ที่ด้านขวา ซึ่งก็เปลี่ยนมานะคะ และตัวของ S Pen นะคะ ก็มีการตอบสนองที่ไวมากขึ้นนะคะ ถ้าเป็นตัวของ Note 20 ธรรมดานะคะ ตัวนี้ความเร็วของตัวลายเส้นปากกาจะอยู่ที่ 26 millisec ค่ะ แต่ถ้าเป็นตัว Ultra นะคะ อยู่ที่ 9 millisec เท่านั้นค่ะ ทำให้การเขียนเนี่ยลื่นไหลแล้วก็ไม่สะดุดนะคะ เมื่อเทียบกับตัวของ Note 10 แล้วก็ Note 10 Plus นะคะ ซึ่งมีความเร็วอยู่ที่ 42 millisec นั่นเองค่ะ ค่ะ และเรื่องที่ 6 นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ Air Action ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นตัว Note 20 แล้วก็ตัวของ Ultra นะคะ ก็จะมีท่าทาง Air Action นะคะ เพิ่มมาอีก 5 ท่าทางค่ะ เช่นนะคะ จะเป็นการที่เรานะคะจากซ้ายลงมาขวา หรือว่าจากขวาลงมาซ้าย ก็สามารถที่จะทำให้การใช้งานปากกาหรือว่าตัวเครื่องนะคะ ง่ายขึ้น เช่นเป็นการกลับหน้าโฮมนะคะ หรือว่าเป็นการย้อนกลับหรือว่าเรียกแอปล่าสุดค่ะ ค่ะ และเรื่องที่ 7 นะคะ ซึ่งน้องนุ่นว่าทุกๆคนจะต้องชอบแน่ๆเลย ก็คือเป็นตัวของ Samsung Note นะคะ ที่อัปเกรดมีฟังก์ชันขึ้นมาเยอะมากเลย ถึง 8 ฟังก์ชันด้วยกันค่ะ Note 20 แล้วก็ Note 20 Ultra นะคะ เขาจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า PDF Import ค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็เหมาะกับคนที่ทำงานมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นรุ่นก่อนเนี่ย เราอาจจะต้องโหลดเป็นพวกแอปเขียนบน PDF มานะคะ เพิ่มเติม แต่ถ้าเป็นตัวของ Note รุ่นใหม่ของเรานะคะ สามารถที่จะเขียนบน PDF นะคะ ใน Samsung Note ได้เลย ทั้งเป็นการแก้ไขวาดหรือว่าไฮไลท์ได้เลยค่ะ และยังมีฟังก์ชันอีกนะคะ ก็คือจะเป็นฟังก์ชันแปลง Samsung Note เป็น PowerPoint ทันทีพร้อม Present ได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็ถือว่าสะดวกต่อการใช้งานมากเลยสำหรับใครที่ทำงานและต้อง present งาน หรือว่าจะเป็นน้องนักเรียนหรือว่านิสิตนะคะ ที่จะต้อง present งานค่ะ และอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันของตัว Samsung Note ที่ว้าวมากๆเลย นั่นก็คือเป็นฟังก์ชันที่เรียกว่า Note Live Sync ค่ะ ซึ่งตัวนี้เขาจะเป็นการบันทึกอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ sync ไปยัง PC ค่ะ ซึ่ง PC ที่จะใช้ได้นะคะ จะต้องเป็น PC ที่เป็น Windows 10 ค่ะ แล้วก็ต้องลงตัวของ Samsung Note ก่อน ตัวนี้นะคะเขาก็จะเซฟผ่านตัวของ sync ผ่านตัว Samsung Cloud นะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติเราเขียนในโน้ตเนี่ยเขาก็จะ sync ไปเลยอัตโนมัตินะคะ อยู่ที่ 12-19 วินาที ก็ทำให้การใช้งานนะคะ สะดวกมากขึ้น สามารถแก้ไขในตัวโทรศัพท์ของเราก็ได้ หรือว่าไปแก้ไขใน PC ได้ แล้วก็สามารถแปลงไปทำงานต่อได้เลยค่ะ ค่ะและโหมดวิดีโอนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ สายวิดีโอเนี่ยห้ามพลาดเลย เพราะว่าเขามีตัว Pro Video มาให้นะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะถ่ายวิดีโอนะคะ frame rate สูงสุดได้อยู่ที่ 120 frame rate ต่อวินาทีเลยค่ะทำให้วิดีโอที่ออกมานะคะ มีความคมชัดนุ่มนวลแล้วก็มีมิติมากขึ้นค่ะ และนอกจากนั้นนะคะยังถ่ายวิดีโอแบบ dynamic ได้ด้วยค่ะ สามารถที่จะปรับการซูมได้นะคะ ก็คือทำให้เวลาที่เราซูมเข้าไปเนี่ยก็จะมีความ smooth มากยิ่งขึ้นนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ เวลาที่เราถ่ายวิดีโอนะคะ ที่โหมด Pro Video เราสามารถที่จะเลือกที่มาของเสียงได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของเชื่อมต่อผ่าน USB เป็นตัว bus หรือว่าเสียงจากด้านหน้าด้านหลังหรือด้านข้างก็สามารถเลือกได้เหมือนกันค่ะ และเรื่องที่ 14 นี้นะคะ เป็นตัวของ Hyperfast Processor นะคะ คนที่ชอบนะคะเล่นเกมหรือว่าชอบความเร็วนะคะ น้องนุ่นว่าห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะเขามาพร้อมกับตัว CPU ที่เป็น Exynos 990 นะคะ ซึ่งมีความเร็วมากขึ้นอยู่ที่ 19% ค่ะทำให้เวลาที่เราเล่นตัวเครื่องนะคะ หรือว่าเล่นแอปต่างๆเนี่ยมีความลื่นไหลนะคะ และตัว GPU นะคะยังพัฒนาขึ้นมานะคะ ดีขึ้นถึง 15% ไม่ว่าจะเป็นพวกกราฟิกต่างๆ ในตัวของหน้าจอนะคะ เวลาที่เล่นเกม หรือว่าดูหนังนะคะ ก็จะมีความ smooth มากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ และตัว NPU นะคะก็พัฒนามากขึ้นนะคะ สูงขึ้นถึง 4.3% นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก AI ต่างๆ อย่างเช่นตัว AI นะคะ Scene Optimize ที่สามารถปรับสีปรับแสงอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ก็มีการจับภาพนะคะ ได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ปรับสีได้สวยมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ และเรื่องต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องแรมของตัวเครื่องค่ะ ซึ่งตัวของ Note 20 แล้วก็ตัวของ Note 20 Ultra นะคะ จะใช้แรมเป็นตัวของ LPDDR5 นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะมีความเร็วนะคะ อยู่ที่ 1.5 เท่าค่ะ แล้วก็สามารถที่จะใช้พลังงานนะคะ น้อยลงค่ะ อยู่ที่ 20% ค่ะ ซึ่งตัวของ Note 20 นะคะ ก็จะมีแรมนะคะ มาให้เลือกอยู่ที่หน่วยความจำเดียวนะคะ ก็คือเป็นตัวของแรม8 กิกค่ะ ส่วนถ้าเป็นตัว Ultra นะคะ สามารถเลือกได้เป็น8 กิก แล้วก็ 12 กิกค่ะ ค่ะ และตัว ROM นะคะ ก็ได้พัฒนามาใช้ตัว ROM แบบ UFS 3.1 ค่ะ สามารถโหลดไฟล์นะคะ 100 กิก ได้ภายใน 1.5 นาทีเท่านั้นค่ะ และตัว ROM นะคะของตัว Note 20 นะคะ ก็จะมีมาอยู่ที่ 256 กิกนะคะ แต่ว่าตัว Note 20 เนี่ยจะไม่สามารถที่จะเพิ่มตัว Micro SD card ได้ค่ะ ส่วนถ้าเป็นตัวของ Note 20 Ultra นะคะ จะมีให้เลือก 256 กิก แล้วก็ 512 กิกค่ะ ตัวนี้สามารถที่จะใส่ Micro SD card นะคะ เพิ่มได้ถึง1 เทราไบต์ค่ะ ค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือมาพร้อมกับตัวของ Hyperfast 5G นั่นเองค่ะ และตัวของ Note 20 นะคะ จะเป็นแบบ Dual SIM นะคะ ใส่ได้ 2 ซิม แต่ถ้าเป็นตัวของ Ultra นะคะ จะเป็นแบบ Hybrid Slot ซึ่งเราสามารถใส่ได้ 2 ซิม แต่ว่าช่องซิม 2 นะคะ ให้เลือกระหว่างซิม 2 แล้วก็ตัวของ Micro SD card ค่ะ และข้อที่ 18 นะคะ ก็ 2 รุ่นนี้ยังคงมาพร้อมกับตัวมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นนะคะ ตามมาตรฐานของ IP68 นั่นเองค่ะ ก็คือสามารถกันน้ำลึกได้ 1.5 เมตรนะคะ นานสูงสุดอยู่ที่ 30 นาทีค่ะ ค่ะ และข้อที่ 19 นะคะ 2 รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับตัวฟีเจอร์นะคะที่น่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวของลำโพงนะคะ ก็จูน by AKG ค่ะ เป็นระบบแบบ Dolby Atmos เหมือนที่เราดูหนังในโรงภาพยนตร์นะคะ ก็เป็นระบบเสียงแบบรอบทิศทางค่ะ และยังมีตัวของ Samsung DeX นะคะ รูปแบบใหม่ ถ้าคนที่ชอบทำงานเหมือน PC ก็สามารถที่จะใช้ตัว Wi-Fi วงเดียวกันนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมีอุปกรณ์เสริมเลยนะคะ ถ้าเป็นรุ่นก่อนนะคะ อาจจะต้องใช้สายหรือว่าเครื่องมือนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราสามารถเปิดโหมดของ Samsung DeX ได้เลยค่ะ แล้วสามารถใช้งานได้เหมือน PC เลยค่ะ ค่ะ และมีฟีเจอร์นะคะ ถ้าสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงกับเพื่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Buds Together นะคะ on Music Share ซึ่งเรานะคะสามารถที่จะเชื่อม Galaxy Buds นะคะ 2 เครื่องนะคะ พร้อมกันได้ แล้วก็ฟังเพลงเพลงเดียวกันได้ค่ะ แต่ว่าถ้ามีคนโทรมานะคะการโทรเนี่ยก็จะไปเชื่อมกับตัวของ Galaxy Buds ที่เป็นตัวหลักเพียงเท่านั้นค่ะ และ 2 รุ่นนี้นะคะยังมาพร้อมกับตัวของ Android 10 นะคะ และตัว One UI 2.5 ค่ะ ซึ่งเป็น One UI เวอร์ชันใหม่ค่ะทำให้การใช้งานนะคะง่ายขึ้น ลื่นไหลขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะมีตัวฟังก์ชันต่างๆ เพิ่มเข้ามาเช่น Nearby Share นะคะ ก็จะสามารถส่งพวกไฟล์เอกสารนะคะ หรือว่ารูปภาพวิดีโอนะคะ ให้กับตัวของ Galaxy ได้อย่างง่ายดายค่ะ และยังมีฟังก์ชันนะคะ เป็นตัวของ Smart Wi-Fi Connect นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะตรวจดูนะคะ พวก Wi-Fi ที่เสถียรได้เลย หรือถ้าจะเชื่อม Wi-Fi นะคะ ก็สามารถขอไปที่เครื่องเพื่อนได้เลย แล้วเพื่อนกดยอมรับ โดยที่เราไม่ต้องใส่รหัสผ่าน ก็สามารถที่จะใช้ Wi-Fi ได้เลยค่ะ ค่ะ ส่วนเรื่องราคานะคะ เดี๋ยวมาเริ่มที่ตัวของ Note 20 ก่อนเลยค่ะ ถ้าเป็นตัว Note 20 นะคะ จะมีให้เลือก 2 อย่าง ก็คือจะเป็นตัว 4G นะคะ กับตัว 5G ถ้าตัว 4G นะคะ จะเปิดราคามาเพียง 29,900 บาทค่ะ ส่วนถ้าเป็นตัว 5G นะคะ ก็อยู่ที่ 33,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มที่ Note 20 Ultra นะคะ ที่เป็น 4G RAM 8 ก่อนเลยนะคะ ถ้าเป็นตัว RAM 8 ความจำอยู่ที่ 256 กิกนะคะ จะเปิดราคามาอยู่ที่ 38,900 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นตัว 4G RAM 8 แต่ความจำเพิ่มมากขึ้นนะคะ เป็น 512 กิกค่ะ เปิดราคามาอยู่ที่ 42,900 บาทค่ะ ค่ะ และถ้าอยากได้ความเร็วเพิ่มขึ้นนะคะ หรือว่าแรมเพิ่มขึ้นเนี่ย ก็จะเป็นตัวแรม 12 กิกนะคะ ซึ่งจะเป็นตัว 5G นั่นเองนะคะ ถ้า 5G RAM 12 กิก ความจำ 256 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 42,900 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นตัว 5G RAM 12 ความจำ 512 กิกนะคะ ราคาอยู่ที่ 46,900 บาท ค่ะ และนี่นะคะก็คือ 20 เรื่องนะคะที่ควรรู้ก่อนตัดสินใจซื้อ Note 20 Series ค่ะ ก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะอยากลองใช้นะคะ หรือว่าอยากเปลี่ยนเนี่ยอัปเกรดนะคะ ก็ลองเลือกกันได้เลย เพราะว่ามีออกมาหลายรุ่นมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ 4G 5G หรือว่าเป็นความจุ 256 กิกหรือ 512 กิกนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกตามการใช้งานได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องนุ่นกับพี่แป้งขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ